ลำไส้เป็นอวัยวะพิเศษที่แตกต่างจากอวัยวะอื่นของร่างกาย ลำไส้สามารถทำงานได้เองโดยที่ไม่ต้องรอคำสั่งจากสมอง ลำไส้จึงได้สมญานามว่าสมองที่สองของร่างกาย ควบคุมการทำงานของระบบต่างๆของร่างกาย เช่น ระบบภูมิคุ้มกันซึ่งสำคัญที่สุด เมตาบอลิซึม การย่อยอาหาร ความอยากอาหาร และความเครียด การทำงานของลำไส้จะส่งผลถึงโรคผิวหนังบางชนิดด้วย หรือแม้แต่คนที่เป็นสิวเรื้อรังและคนที่เป็นภูมิแพ้เป็นเป็นหายหาย ถ้าการทำงานของจุลินทรีย์ในลำไส้ผิดปกติ อาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น โรคกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน ภูมิคุ้มกันบกพร่อง ไมเกรน นอนไม่หลับ หรือแม้แต่โรคที่เราไม่อยากให้เป็น โรคมะเร็ง อาหารที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของลำไส้ เช่น โอเมก้าสาม ผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง เมล็ดธัญพืช ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ โกโก้ ชาเขียว เมล็ดกาแฟ เพราะจะช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย โยเกิร์ต นมเปรี้ยว กะหล่ำปลีดอง จะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เช่น พรีไบโอติก ซึ่งเขาจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้ ดูแลสมองที่สองของร่างกายโดยการรับประทานอาหารที่ทำให้ลำไส้ทำงานได้ดีขึ้น เพื่อส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้น ระบบผิวหนังที่ดีขึ้น และสมองทำงานได้ดีขึ้น อย่าลืมดีท็อกระบบทางเดินอาหารกันนะคะ